หนึ่งสองสาม ยายคิดยังไงกับที่กทมเขาจัดระเบียบสนามหลวง
ถ้าเป็นระเบียบก็ดีค่ะ ถ้ามันเลอะเทอะมันก็ไม่ดี เหมือนกัน แต่จะให้ปิดน่ะ เป็นไปไม่ได้ค่ะ คนจนมันเยอะนะคะ
แล้วอยากจะให้เขาทำยังไง
ก็อย่างว่าเขาอยากจะจัดระเบียบก็ให้เขาจัดตามระเบียบ ไม่ได้ว่า เราจะได้หากินได้ ถ้าเขาปิดจริงๆก็ตายเหมือนกันค่ะคุณ ชีวิตสนามหลวงก็มีอยู่แค่นี้ ขายได้ก็ดีใจ ขายไม่ได้ก็ นั่งคอตก
อยากให้เขาทำยังไงกับสนามหลวง
ก็ไม่รู้สิจะให้ทำยังไงอ่ะ เขาจะทำยังไงอ่ะ ก็เห็นด้วย ถ้าเขาทำดีเราก็เห็นด้วย
พูดมาเรื่อยๆฮะ
เราก็อยากจะมีดีๆอ่ะ แบบสวยๆงามๆอ่ะ เราก็อยากเป็นเหมือนกัน แต่ต้องให้โอกาสเราบ้าง
แล้วถ้าเกิดเขาจะไม่ให้ขายของ เขาต้องการจัดให้ระเบียบเรียบร้อยให้สวยงามแต่ว่าไม่ขายของ
โอ้ไม่ไหวหรอก แล้วเราจะทำอะไรกินน่ะ เพราะชีวิตเราฝังอยู่กับสนามหลวงแล้วค่ะ ตั้งแต่เล็กจนแก่นี่ก็หากินสนามหลวงมา แล้วอยู่ๆจนตายนี่จะมาปิดสนามหลวงก็ไม่อดตายไปเลยเหรอ ขนาดทำกินยังไม่มีกิน เป็นหนี้เป็นสินเขาลุงลัง ยิ่งปิดก็ยิ่งตายสิคุณ ไอ้สวยๆอยากสวยค่ะ บ้านเมืองก็อยากสวย แต่ขอให้จัดเป็นระเบียบระบบ เวลา ก็จะสวยงามอ่ะ ไม่ใช่เลอะเทอะทั้งวันนอนทั้งวันกินทั้งวันอย่างนี้ เราก็เห็นใจรัฐบาลเหมือนกัน